สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการควบคุมซีนในโปรแกรม Adobe Animate อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าโปรแกรมครับ จากนั้นนะครับ สร้างไฟล์ใหม่ครับ โดยการไปที่แถบเมนูบาร์ด้านบน คลิกไปที่ไฟล์ เลือก New จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกขนาดตามใจตัวเองชอบได้เลยครับ ของผมนะครับจะเลือกไปที่ Standard 25 เฟรมต่อวินาที จากนั้นกด Create ครับ ครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ผมจะพาทุกคนไปรู้จักหน้าโปรแกรมเบื้องต้นกันครับ ตรงสี่เหลี่ยมสีขาวนี้นะครับ เราเรียกว่า Stage ครับ Stage คือพื้นที่ที่ใช้โชว์สิ่งที่เราทำเสร็จนะครับ อะไรอยู่ภายนอก stage หรือกรอบสี่เหลี่ยมสีขาวตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถแสดงผลบนหน้าจอได้ครับ เมื่อเรากดเริ่มเล่น ต่อไปนะครับจะเป็นแถบเครื่องมือต่างๆนะครับ หรือเรียกว่า Toolbar ครับ คือแถบเครื่องมือที่เราเอาไว้สร้างตัวละครหรือสิ่งต่างๆ บน stage ครับ ต่อไปนะครับ ด้านล่างครับ Timeline ครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมการแสดงผลของแอนิเมชัน โดยมีหน้าที่ควบคุมลำดับเวลา จัดการเฟรม จัดการเลเยอร์ การสร้าง Motion Tween Classic Tween หรือกำหนดคำสั่งเฉพาะในแต่ละเฟรม เพื่อควบคุมการเล่นแอนิเมชัน เช่น หยุดหรือเปลี่ยนฉากครับ ครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนควบคุมซีนโดยการใช้ตรงไทม์ไลน์นี่แหละครับ เขียนคำสั่งตรง Action เพื่อควบคุมซีนใน Animate อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดเพิ่มซีนก่อนนะครับ โดยไปที่ด้านบน หรือที่เรียกว่า menu bar
นี่นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเรามีแค่1ซีนนะครับ เราก็จะไปเพิ่มซีนกันก่อนครับ เพื่อให้มีปุ่มในปุ่มแบตกด Windows Scene กดบวกซีนได้เลยครับ ตามใจเรานะครับ ผมจะสร้างแค่4ซีนนะครับ วันนี้ แล้วตอนนี้เรามีตรงนี้ตอนนี้เรามีทั้งหมด4ซีนแล้วใช่ไหมครับ ผมจะเลือกไปที่ซีนที่1 ไฟล์ Import Import to Library เลือกรูปภาพที่ชอบตามใจเลยนะครับ อันนี้สมมุติว่าผมจะทำนิทานนะครับ เมื่อเรา Import เข้ามาปุ๊บ มันก็จะอยู่ที่ Library นะครับ ให้เราเลือกรูปภาพนี้ครับที่เรา Import เข้ามา ใส่ได้ตามใจเลยครับ นี่ครับหน้าปก ถ้าเราอยากย่อขยายนะครับ เรากด Free Transform แล้วก็ย่อขยายตามใจเราได้เลยครับ เราจะทำอย่างนี้นะครับจนกว่าจะครบทั้ง 4 ซีนครับ เมื่อเราทำครบทุกหน้าแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ นี่ซีน 1 2 3 4 จากนั้นนะครับ ให้ทุกคนดูที่ไทม์ไลน์ครับ ผมนะครับ จะเลือกทำที่ประมาณ 7 วินาทีครับ ก็เอา 25 คูณ 7 ก็จะได้ 175 นะครับ Insert keyframe ครับ จากนั้นนะครับให้ทำแบบนี้ทุกซีนครับ เมื่อทำครบทุกซีนแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะสร้าง layer นะครับ2 layer ตรง layer นี้ผมจะตั้งชื่อว่าปุ่มครับ ตรง layer นี้ผมจะตั้งชื่อว่า action จะเป็นการที่เราเขียนโค้ดเพื่อให้ปุ่มทำงานนะครับ จากนั้นกด insert keyframe เหมือนเดิมเลยครับ มาที่เฟรมที่ 175 insert keyframe 175 insert keyframe ทำแบบนี้นะครับ ไปทุกๆหน้าเลยนะครับ ทำครบทุกหน้าแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะสร้างปุ่มกันเลยนะครับ กดที่ insert new symbol ผมจะตั้งชื่อมันว่าปุ่ม ตรงนี้นะครับ type ของมันนะครับ ถ้าเราอยากสร้างปุ่มให้เราเลือก button ครับ ถ้าเราอยากสร้างอะไรที่เป็นวิดีโอเป็นคลิปนะครับ เรียกที่ movie clip ครับ จากนั้นนะครับผมจะสร้างปุ่มผมเลือก button กดโอเค เห็นว่ามันมี up over down hit นะครับ ให้กด over insert keyframe down insert keyframe hit insert keyframe เลือกรูปทรงที่จะวาดตามใจชอบได้เลยครับ ว่าเราจะเอาปุ่มไหนของผม วันนี้จะเอาเป็นปุ่มสี่เหลี่ยม เลือกสีได้ตามใจชอบเลยครับ วันนี้ปุ่มของเรานะครับ ก็จะวาดได้ตามใจเลยครับ ผมจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ทับกัน2อัน เพื่อความสวยงาม ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกที่ Text to ครับ เพื่อใส่ข้อความครับ ผมจะใส่คำว่า next หรือเพื่อนๆจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ เช่นหน้าถัดไปครับ เลือกสีนะครับ เลือกสีไปที่ property ผมจะเลือกเป็นสีขาว ตัวหนังสืออยู่ที่ 50 ครับ จากนั้นจัดให้มันสวยงามครับ แล้วก็เลือกที่วัตถุแล้วก็กด Ctrl G ครับ เพื่อกลุ่มนะครับ เพื่อ Ctrl C ครับ เพื่อเอามาวางในหน้าต่างๆ เพื่อนกด back กลับครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกที่ layer ปุ่ม เฟรมที่ 1 จากนั้นมาที่ Library ครับ นี่ครับจะเห็นว่ามันมีปุ่มอยู่ ให้คลิกที่ปุ่มแล้วก็เลือกปุ่มออกมาวาง แล้วก็จัดรูปให้สวยงามครับ Ctrl Enter นี่ครับ กันที่ Layer Action ครับ กดมาที่ Layer ที่ 1 ครับ กดคลิกขวา กด
ผมเขียนโค้ดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมจะมาอธิบายโค้ดเบื้องต้นนะครับ ชื่อวัตถุนะครับ ผมตั้งชื่อว่า b1 วัตถุต้องตามด้วย dot add event listener ครับ ผมตั้งชื่อฟังก์ชันมันว่า c1 แล้วเราก็เขียนเลยนะครับ ฟังก์ชัน c1 และในวงเล็บปีกกาเนี่ย ก็คือคำสั่งที่เราสั่งมันให้ทำนะครับ next scene ก็คือไปซีนต่อไปนั่นเองครับ
วัตถุ next ของเราเนี่ย ให้เป็นชื่อตามที่เราตั้งนะครับ ผมตั้งว่า b1 ใช่ไหมครับเมื่อกี้ แล้วก็ b1 นี่ครับ ชื่อวัตถุ enter กดนี่ กด next นี่ครับ มันก็จะไปหน้าถัดไปแล้วครับ เหมือนเดิมเลยครับ ให้เพื่อนๆมาที่ insert symbol ตั้งชื่อว่าปุ่ม 2 ปุ่ม 1 ปุ่ม 2 แล้วแต่เพื่อนเลยครับ ผมตั้งชื่อว่าปุ่ม 2 กลับไปหน้าที่มาที่แล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่ม back ครับ หลังจากกดกลับมาแล้ว กดที่เฟรมที่ 1 เลือกปุ่ม back วางจัดรูปแบบให้สวยงามเลยครับ ตามใจเรา
ถ้าเพื่อนๆเข้าใจโค้ดแรกแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจโค้ดนี้ง่ายครับ ก็คือตั้งชื่อวัตถุอีกเหมือนเดิมครับ ผมตั้งชื่อว่า b2 และตั้งชื่อฟังก์ชันว่า c2 ชื่อวัตถุกับชื่อฟังก์ชันห้ามซ้ำกันนะครับ อย่างเช่นอันแรกผมตั้งว่า b1 c1 อันนี้ผมก็ตั้งว่า b2 c2 ทีนี้ฟังก์ชัน c2 เนี่ยผมสั่งมันว่าอะไรครับ ใช่ครับ ผมสั่งว่า prev scene หรือกลับไปซีนที่แล้วครับ นี่ครับ โค้ดของเราก็จะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ
กด Ctrl Enter กด Next กด Back ก็จะกลับ แล้วก็ไปที่ Library แล้วก็ลากปุ่มมาวางได้เลยครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องตั้งชื่อใหม่นะครับ ต้องตั้งชื่อห้ามซ้ำ
หลังจากจัดปุ่มให้สวยงามแล้ว ให้เพื่อนๆนะครับทำเหมือนเดิมเลยครับ คือไปที่ Layer Action ของแต่ละซีน จากนั้นคลิกขวากด Action จากนั้นถ้าเพื่อนๆอยากทำปุ่มซีนถัดไปให้เพื่อนไปคัดลอกอันที่มีคำว่า next scene ถ้าเพื่อนๆอยากทำปุ่มที่มันกลับให้ไปคัดลอกที่มีคำว่า prev scene ส่วนถ้าซีนไหนมีทั้ง back และ next ให้เพื่อนๆคัดลอกโค้ดทั้งสองแบบมา และเปลี่ยนชื่อฟังก์ชัน พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อวัตถุ ห้ามซ้ำกันแม้แต่ตัวเดียว เพื่อนๆก็จะได้ปุ่มทุกปุ่มแล้วครับ เหมือนตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเลยครับ อันแรกเป็น B1 ผมคัดลอกมาแล้วผมก็แค่เปลี่ยนเป็น B11 ชั่น C1 ผมคัดลอกมาผมก็แค่เติมเลข1ไปอีกเป็น C11 แค่นี้เราก็จะได้ปุ่มที่เราอยากได้แล้วครับ
เราก็จะได้น้อยนะครับ ผมจะพาทุกคนสร้างดอกไม้ครับ insert symbol ดอกไม้นะครับ เราอยากได้ดอกไม้ที่มันหมุนเป็นคลิป แล้วก็เลือก movie clip ครับ ตั้งว่าดอกไม้ ตั้งชื่อว่าดอกไม้
ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกดอกไม้รูปทรงที่เพื่อนๆอยากวาดเลยครับ เมื่อเพื่อนๆทำการวาดแล้วนะครับ อย่าลืมกดกรุ๊ปนะครับ ไม่งั้นมันจะทำไม่ได้ เมื่อเพื่อนๆกดกรุ๊ปแล้วนะครับ ให้ทำดังวิธีดังต่อไปนี้เลยครับ
เลยมาร้อยที่เฟรมที่ 125 กด insert keyframe แล้วก็กดตรงเฟรมที่มันว่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Classic Tween เห็นว่ามันตรงมาที่ property ครับ มันจะไปเห็นตรงว่าคำว่า auto ตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากได้ตามเข็มนาฬิกาเราก็กดตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากได้ทวนเข็มนาฬิกาเราก็กดตรงนี้ครับ สำหรับผมนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาจะสวยผมก็เลือกเลยครับไหนลองกดเล่นดูสิ นี่ครับก็จะได้ดอกไม้หมุนสวยๆพอได้เสร็จแล้วครับ ให้กด back กลับนะครับ มาที่ library ครับ เลือกดอกไม้ครับ มาวางตามใจชอบของเราได้เลยครับ layer ดอกไม้นะครับ ให้กดเลือกแล้วตรงที่ว่าตรงเฟรมที่ว่างครับ แล้วก็กด Classic Tween ครับ จากนั้นไหนลอง Ctrl Enter เล่นดูสิครับปึ๊บ กด next นี่ครับ เป็นที่เล็กน้อยเพื่อจะให้วิดีโอของเราสวยงามขึ้นครับ ตรงนี้สวยมากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ